สวัสดีบ้านโตนปาหนัน story ที่อยากเล่า กับเรื่องราวดีๆที่โตนปาหนัน ตอนที่หนึ่ง จุดกำเนิดของบ้านโตนปาหนัน บ้านโตนปาหนันเป็นชุมชนเก่าแก่ที่ก่อตั้งมาอย่างยาวนาน โดยที่ไม่มีใครทราบ ปีพศ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่มีร่องรอย ของชุมชนก่อนหน้านี้ก็คือ หลุมฝังศพ หรือว่าสุสาน และแน่นอน หลุมฝังศพนี้เป็นการการันตีว่าชุมชนก่อนหน้านี้คือเป็นชาวมุสลิม และ หลักฐานทาง ที่ทำกิน มีที่นา สวนผลไม้ ต้นมะพร้าว ด้วยสาเหตุของโรคระบาดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ชนกลุ่มนี้ได้อพยพย้ายถิ่นฐานไป ทำให้บริเวณบ้านโตนปาหนันนี้เป็นหมู่บ้านรกร้างชั่วระยะหนึ่ง ต่อมาประมาณสองร้อยปีที่แล้ว ในยุคที่การติดต่อค้าขายต่างเมืองรุ่งเรือง ได้มีกองคาราวานสินค้า จากบ้านวังพา จากอำเภอสะเดา จากอำเภอเทพาของจังหวัดสงขลา ได้ขนสินค้า ข้ามป่าข้ามเขา เพื่อจะมาขายทางฝั่งสตูล กองคาราวานสินค้าในสมัยนั้นใช้ควายเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืด ข้ามป่าข้ามเขา มาถึงฝั่งสตูล หรือที่บริเวณแห่งนี้ ถึงเวลามืดค่ำพอดี จึงต้องตั้งแคมป์ค้างคืนที่นี่ พอรุ่งสางก็จัดการเดินทางต่อไป ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า กับชุมชนบ้านจีน หรือฉลุงในปัจจุบัน จนกระทั่งช่วงบ่ายๆก็จะนำสินค้าทางฝั่งนี้กลับสงขลา และจะมามืดค่ำที่จุดเดิม ก็คือที่บ้านโตนปาหนันอีกครั้ง รุ่งเช้าอีกวันก็จะเดินทางกลับสู่ ภูมิลำเนาทางจังหวัดสงขลา และเป็นแบบนี้อยู่นาน จนกระทั่งกองคาราวานได้สร้างกระท่อมไว้หนึ่งหลัง เพื่อไว้พักค้างแรม และเก็บสินค้าเอาไว้ ต่อมา เมื่อการค้าขายเจริญรุ่งเรือง จึงต้องสร้างกระท่อมเพิ่ม จากหนึ่งหลัง เป็นเจ็ดหลัง กระท่อมเจ็ดหลังดังกล่าวนี้คือเจ็ดครอบครัวแรกที่เข้ามาอยู่ตั้งถิ่นฐาน จนมีทายาทลูกหลานจนถึงปัจจุบันนี้ เมื่อการค้าขายรุ่งเรือง ทำให้มีสมาชิกทางฝั่งสงขลา มาเพิ่มขึ้น และได้ปฏิสัมพันธ์กับทางฝั่งสตูล จากบ้านทุ่งนุ้ย ทำให้มีสมาชิกเข้ามาอยู่ ในบริเวณนี้เพิ่มมากขึ้น จากนั้น ได้ตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่า โตนปาหนัน จนกระทั่ง กลายเป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางป่า และ สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อเล่ามาถึงตรงนี้ มี story ที่อยากเล่าอีกสามเรื่อง ที่สัมพันธ์กับประวัติศาสตร์ตรงนี้ คือ สุสานโบราณ ร่องรอยควาย และก็ทุเรียนที่มีอายุประมาณสามร้อยปี และแน่นอน story ที่อยากเล่าตอนต่อไป ทำไม หรือเพราะเหตุใด จึงต้องชื่อว่า บ้านโตนปาหนัน พบกับ story ที่อยากเล่าในตอนต่อไปครับ กดติดตามไว้ แล้วคุณจะไม่พลาด